สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะที่สนใจเกี่ยวกับหน้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับหน้าไพ่เดวิลไพ่ปีศาจ ไพ่ปีศาจความต้องการทางวัตถุอย่างรุนแรง คุณกำลังโหยหาความมั่งคั่งทางวัตถุ หรือมีความต้องการทางเพศที่หุนหันพลันแล่น มันแสดงถึงการพึ่งพายาบางชนิด และการเสพติดยาบางชนิด เป็นคนที่คุณจะพบปีศาจในชีวิตของคุณ ไพ่ปีศาจ จำนวน สิบห้า ชื่ออื่นๆ เลเดเบิล องค์ประกอบโลกเข้าสู่ระบบราศีมังกร คำตอบใช่ไม่ใช่ การตีความที่สำคัญคือไม่ใช่ สัตว์ แพะ ลา หอยนางรม หินที่เกี่ยวข้องกับไพ่ใบนี้ เพชรดำ จินตภาพและความหมายเชิงสัญลักษณ์ของไพ่เดวิลทารอต ในการ์ดใบนี้ ร่างของปีศาจนั่งอยู่บนแท่นทรงลูกกระบาศก์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและสิทธิอำนาจ พระหัตถ์ข้างหนึ่งยกขึ้นทำความเคารพวันแคน เครื่องหมายมือนี้ทำระหว่างการแสดงพรโดย โคฮานิม ซึ่งยืนอยู่ด้านหน้า ของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และให้พรแก่ประชาคม การ์ดมีพื้นหลังสีดำ ซึ่งแสดงถึงพลังชั่วร้าย ความลึกลับและความก้าวร้าวที่นี่ สีนี้แสดงถึงด้านมืดของบุคลิก ปีศาจมีรูปดาวห้าแฉกกลับหัว โดยมีกลุ่มจุดสองจุดยืนยื่นขึ้นไป เป็นสัญลักษณ์ของความไม่ลงรอยกันและความชั่วร้าย เพราะมันล้มล้างระเบียบที่ถูกต้องของสิ่งต่างๆ และแสดงให้เห็นถึงชัยชนะของสารเหนือจิตวิญญาณ มันคือแพะแห่งตัณหาโจมตีสวรรค์ด้วยเขาของมัน ปีศาจมีเขาแพะบนหัว ซึ่งแสดงถึงลักษณะของทางการทูต การเป็นนักรบ ปีกค้างคาวแสดงถึงอัตตาของเขา และยังแสดงถึงความรู้สึกของภาพลวงตาอีกด้วย ร่างปีศาจมีกรงเล็บนกอินทรีที่แสดงพลังอีกครั้ง เขามีคบไฟคว่ำอยู่ในมือ โดยทั่วไปแล้วคบไฟหัวกลับเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่ดับลง แต่ที่นี่เราจะเห็นว่าร่างผู้ชายได้จุดไฟจากคบนี้ ดังนั้นเราอาจกล่าวได้ว่านี่คือคบไฟของเขาเพื่อเผาผลาญตัณหาราคะในตัวผู้คน มีวงแหวนกลมสอดอยู่ในแท่นที่ปีศาจนั่งอยู่และมีโซ่สองเส้นยื่นออกมา ซึ่งได้กดขี่ชายเปลือยและร่างหญิงเปลือย ตัวเลขเหล่านี้เหมือนกับที่เราเห็นในการ์ด The Lover แต่ที่นี่มีเขาบนหัว เขาเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของความปรารถนาทางโลกและสัญชาตญาณของสัตว์ในมนุษย์ทุกคน เห็นได้ชัดว่าร่างทั้งสองนี้ยอมแพ้ต่อสัญชาตญาณเหล่านี้ และมีปีศาจในตัวแสดงออกมาภายนอกด้วย พวกมันมีหางเป็นพวงองุ่นและมีเปลวไฟที่ปลาย สิ่งเหล่านี้แสดงถึงการเสพติดความสุข อำนาจและตัณหา โหราศาสตร์และปีศาจ ไพ่ปีศาจมีอิทธิพลทางโหราศาสตร์ของราศีมังกร ราศีมังกรเป็นสัญลักษณ์สำคัญของผู้ประกอบการและธุรกิจ ชาวราศีมังกรมีความทะเยอทะยานมุมานะ มักปฏิบัติจริงประสบความสำเร็จ และบางครั้งก็วางตัวไม่ยอมให้อภัยและดื้อรั้นเช่นกัน พวกเขาสนใจเกี่ยวกับสถานะทางสังคมมาก ชาวราศีมังกรมีแนวโน้มที่จะบรรลุตำแหน่งแห่งอำนาจ และรายล้อมไปด้วยบุคลิกที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ราศีมังกรเป็นเครื่องหมายที่ดาวอังคารยกย่อง ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคำทำนายของอาจารย์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องกดหัวใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ